วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด <laughs> วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำ เดือนแปด อีกวันพระหน้าเนี่ยก็คงเป็นวัน อาสาฬหบูชา และก็ ถัดไปอีกแรมหนึ่งค่ำเป็นวันอธิษฐานพรรษา ปีนี้เข้าพรรษาเดือนกรกฎาคม แต่ถึงยังไง พุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลายคือบริษัทของพุทธะ ใน พรรษาพวกเราปฏิบัติอย่างไรจะปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของเราอย่างไร อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนจะต้อง คิด ตระหนักในตนเองคิดอยู่ให้ในตนเอง ให้มองตนเองว่าในพรรษาที่จะถึงเนี่ย เราก็เคยผ่านมาทุกทุกปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเก่า ก็เคยผ่าน พรรษามาไม่รู้ว่ากี่พรรษาแล้วนะก็รู้ เว้นเจตพระใหม่เนี่ยพระใหม่ก็เออเอา ควรจะปฏิบัติตนอย่างไร อันดับแรกก็คือต้อง ตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าข้าพเจ้าจะต้องทำวัดเย็นทุกวัน ถึงจะย่อหรือพิสดารก็ควรจะทำวัดเย็น ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำวัดรวมกัน เพราะว่า แปดค่ำสิบห้าค่ำเราจึงมารวมกัน ซ้อมสวดมนต์พร้อมกัน แต่ถ้าว่าตามปกตินี่ก็เราก็ต่างองค์ต่างอยู่ ต่างองค์ต่างประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ให้สม่ำเสมอเพราะว่าเราถือว่า แนวแถวสายหลวงปู่มั่นของพวกเรา มันไม่ใช่แบบ มหาวิทยาลัยปิดมหาวิทยาลัยปิดเนี่ยคือ จะต้องสอนทุกวัน วันนี้จะสอนวิชาไหนต่อวิชาไหน แต่ว่า สายหลวงปู่มั่นสอนแบบผู้ใหญ่ สอนแบบมหามหาวิทยาลัยเปิด คล้ายๆเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนสุโขทัยหรือว่ารามคำแหงลักษณะอย่างนั้นแหละ คล้ายๆว่าครูบาอาจารย์มีแนะนำบอกกล่าว จากนั้นพวกเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ กายวาจาใจของตนเรื่องศีลก็ศึกษา ให้ศึกษาใน ศีลมันมีกฎระเบียบมันมีข้ออยู่แล้ว มันเหมือนกับกฎหมายเราก็อ่านได้ศึกษาได้ แต่ถึงยังไงตีความหมายไม่ออกก็ให้ถามครูบาอาจารย์พระเก่า ท่านก็จะอธิบายให้ฟังได้ อันนี้ก็คือศีล ศีลและวินัยแต่ส่วนภาค ภาวนาจิตตภาวนา ของพวกเรานั้นอันนั้นต้องศึกษาจากครูบาอาจารย์ แล้วก็อ่านหนังสือบ้าง แต่ว่า ส่วนลึกแล้วก็ควรจะ ครูบาอาจารย์นั่นแหละเป็นผู้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว จากนั้นเราเมื่อปฏิบัติไปแล้วเรามีความข้องใจสงสัยที่ตรงไหน ก็ให้มาสอบถามครูบาอาจารย์หรือหมู่พวกเพื่อน ที่เรามั่นใจว่าท่านอธิบายให้ฟังได้ จากนั้น <laughs> ถ้าว่าเราไปสอบถามดูแล้วเรายังไม่มั่นใจ เราก็ยังสงสัยอยู่เพราะเราเข้ามาเพื่อการศึกษานะ ไม่ใช่มาเพื่ออย่างอื่นมาศึกษากับครูบาอาจารย์จากเจ้าของสำนัก อยากจะจบจากหลวงพ่อ แต่นี้พวกเราก็เข้ามาพร้อมที่จะมาถามไถ่ได้ซักไซ้ไล่เลียงถามได้ที่ ในข้อสงสัยนั้น ถ้าหลวงพ่อ ออ อธิบายให้ฟังได้ก็อธิบายให้ฟัง ถ้าว่าอธิบายให้ฟังแล้วยังไม่ชัดเจน หลวงพ่อก็จะชี้เข้าไปในตำรับตำรา ที่หลวงพ่อได้ศึกษามาจากครูบาอาจารย์จากโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หลวงตาอย่างนี้ เอออ่านอ่านดูซิในในตรงนี้ ที่ท่านถามเนี่ยนะที่ตรงนี้แหละ ที่องค์หลวงตาจะชี้แจงยังไง เพราะท่านเป็นปรมาจารย์ท่านรู้นะหลวงพ่อจะชี้จุดให้ ให้พวกเรา ได้อ่านได้ศึกษาในจุดนั้น จากนั้นเมื่อเรารู้รู้แล้วเราเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ปรับปรุงกายใจของเราอีกอย่างเก่านะ อันนี้ พวกเราเกิดมาสุดท้ายภายหลัง ก็ต้องปฏิบัติ อย่างที่ผมได้พูดได้กล่าว แต่บางท่านบางคนก็มาถามผมเหมือนกันเมื่อไม่นานมานี้เขาก็ถามพระนะ ผมภาวนาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จิตใจของผมเป็นอย่างนี้ เหมือนกับเราเหมือนกับเหมือนกับจิตใจ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสอย่างนั้นแหละเหมือนกับหลุดไปเลยลักษณะอย่างนั้นจิตใจเบาสบายมีความสุข แต่หลวงพ่อผมเองก็เลยบอกเมื่อเราไม่เคยเดิน เมื่อเราทางไม่เคยเดินอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้รางวัลนะ อย่าไปพึ่งยกย่องอย่าไปยอมรับเออนี่ถูกต้อง เออมันถูกต้องแล้ว เราอย่าอย่าเพิ่งให้คะแนน ให้ให้ฟังไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้คะแนนแต่ก็ยังไปบุกว่ามันผิดและมันถูก เออเราต้องฟังเอาไว้เพราะเราไม่เคยเดิน เออไม่มีสาวกองค์ไหนหรอก ที่จะพยากรณ์ว่าเนี่ยท่าน ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะเป็นพระอริยบุคคลขั้นนั้นขั้นนี้แล้วนะ ไม่มีท่านผู้ใดที่จะพูดมีแต่ว่าให้สังเกตตนเองเท่านั้นเองหรือว่าการภาวนา ศึกษาดูแล้วฟังดูแล้วเอออันนี้เข้าขั้นแล้วก็ให้คะแนนซึ่งกันและกัน ถ้าว่าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่อันนั้นแหละพระพุทธเจ้าจะพยากรณ์ได้ว่าเอออันนี้เป็นบุตรของเรา เป็นพระอรหันต์แล้ว ทุกคนต้องต้องเชื่อฟังนะ เมื่อพระพุทธเจ้าพยากรณ์แล้วนะ คนทั้งหลายพระทั้งหลายก็ต้องยอมรับว่านี่ เป็นพระอรหันต์แล้วนะ แต่นอกนั้นออกนอกนั้นลงมาแล้วนะ ถึงจะเป็นยังไงก็ตามที่จะมาศึกษากับครูบาอาจารย์มีแต่ครูบาอาจารย์อย่าง มาศึกษากับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เออ ให้พวกเราจะไปให้คะแนนตัวเองนะ เราต้องสังเกตตัวเองอีกท่านนี่ขณะที่ว่ามันหลุดพ้นมันหลุดพ้นจริงไหม ขณะที่เราเรา ปฏิบัติไปนะแต่ละวี่แต่ละวัน มันมีเผลอไหม บางทีกามกิเลสนะถ้าเราไปเห็นสิ่งที่สวยงาม หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเพศตรงข้ามก็ได้เป็นเห็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เห็นหนุ่มเห็นเห็นหนุ่มถ้าเป็นพระแล้วก็เห็นสาวก็ดี ใจมันเป็นยังไง มันมี กิเลสมันมันขึ้นไหมมันกิเลสมีกิเลส มันยิบยิบแยบแยบไหม เหล่านี้แหละต้องสังเกตหรือว่ามีอารมณ์เขาแย่เข้ามา เขาพูดขึ้นมามันมีความขุ่นเคืองในจิตใจไหม มันมีโมโหในใจไหม สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของผู้ปฏิบัติเอง ถ้าพวกเราปฏิบัติแล้วนะเราก็สังเกตดูตนเอง ถ้ามันมีแต่หงิดแต่หงิดในเรื่องใดก็ตาม ก็แสดงว่ามันมีเชื้ออยู่ในจิตในใจของเรา เราก็ไม่ควรจะไว้ใจเราก็ไม่ควรจะให้คะแนนเอ๊ะเอ๊ะมันอันนี้มันไม่ใช่นะเนี่ยมันหลบอยู่นะเนี่ย เเพียงแต่ว่าคราวนั้นเพียงแต่เป็นกระดาน กระดานกบไว้เฉยๆหรือหินกบหญ้าไว้เฉยๆ แต่ รากของมันเง่าของมัน มันยังจะงอกเงยขึ้นมาได้อีกอยู่นะ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใครที่จะรู้ ได้ยิ่งกว่าตัวตัวของเราเอง อันนี้แหละขอฝากไว้กับผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าจิตใจภาวนาเข้าไปจิตใจเพียงสงบ เพียงหน่อยเดียวต้องให้คะแนนตัวเองโอ้ข้าในสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว <laughs> ก็มีก็มีมีมากต่อมากเคยได้ยินมา ไม่ใช่อรหันต์จริงที่มันเป็นเพียงอรหันต์ซ้ายอรหันต์ขวาหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนะ เท่านั้นแหละเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะ พูดทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ได้ บุก เรียกว่า คล้ายๆว่า ไม่ให้คะแนน หรือว่าบุกคะแนนลง ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เพียงเราจะให้สังเกต ให้สังเกตตัวเอง ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราเอง เมื่อของเราได้สังเกตดูแล้วเราจะรู้ได้ว่า เราอยู่ในระดับไหนถ้ามันตายแล้วจิตใจมันเน่งไปแล้ว ถึงยังไงยังไงมันก็ พูดได้ ไม่เห็นมันกระเพื่อมขึ้นมา เวลาพูดขึ้นมาก็พูดได้ เวลามีเสียงอารมณ์ขึ้นมา เราก็เน่งๆพูดได้เพราะอะไรเพราะ ใจของเราไม่มีอารมณ์โมโหโกรธาไม่มีอารมณ์โกรธนะ ถ้าว่าเรามีอารมณ์โกรธเวลามีอะไรแย่งเข้ามาโอ้โหหน้าบิดหน้าเบี้ยวปากพูดก็ไม่เป็น อันนี้อันนี้แปลว่า อันนั้นมันออกมาจากทางด้านจิตใจ แต่ถึงยังไงจะว่าภาวนาหมดกิเลสแล้วก็เถอะ มันก็ อย่างที่ว่าอีกเหมือนกันนะอันนั้นไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเรา แต่ละท่านอันนี้ก็ เป็นข้อสังเกตส่วนหนึ่ง สำหรับ พวกเรานักปฏิบัติทั้งหลายแต่ที่ยังไงก็ตามนะ มัน ย่น เน้นมาในพรรษาที่จะถึงนี่แหละ เราควรจะทำความภาคเพียรยังไง เราควรจะพยายามทำยังไงพยายามทำใจเข้าเอาเถอะ ข้าพเจ้าจะพยายามทำสมาธิให้ได้มากที่สุด จะกำหนดลมหายใจเข้าออกให้มี อารมณ์อยู่กับพุทโธให้มากที่สุด เวลาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธเลยเราเราเรานั่ง เวลาเราเดินกับขาขวาพุทขาซ้ายโธ เราจะเปิดปัดกวาดทำกิจกรรมอะไรก็ตามให้มีพุทโธประจำตัวเองพอระลึกขึ้นได้คือเหมือนกับพุทโธทันที ถ้าไม่มีอะไรก็ธรรมดามันเผลอไปเออมันเผลอไปช่วงที่มันเผลอ ถ้าว่ามันระลึกได้ก็เอาพุทโธเข้ามาอีกทันที นี่แหละถ้าว่าเรามีความใส่ใจสนใจ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่ความสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสงบจิตใจสงบนั้นคงจะพวกเราก็คงจะได้ริมรส ริมริมรสแห่งความสงบ ในพรรษานี้นะ พอเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นจริงจังและจริงใจ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ พระเณรลูกหลานทุกองค์ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทุกคนนั่นแหละ ถ้าเป็นศรัทธาญาติโยมก็เออเอาเราอยู่วงนอก ในพรรษาเนี่ยเราควรจะทำยังไงไหว้พระทุกวัน ถ้าว่าใครดื่มสุราอยู่ก็เอองด ถ้าสูบบุหรี่อยู่ก็งด การพนันเอองดแต่เป็นไปได้นะ พยายามปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของตนเองนั่นแหละ ไม่ให้จิตใจมันกระเพื่อม จิตใจให้มันอยู่เน่ง จากนั้นเมื่อจิตใจของเราได้รับ อยู่ในกรอบของความสงบแล้วนะ เมื่อเราจะนำมาพิจารณาการกรองไตรตรองอะไรก็มีเหตุมีผลด้วยกันทั้งนั้นล่ะ แล้วเราก็อยู่ด้วยความมั่นใจอยู่ด้วยความ สุขใจอีกต่างหาก เราจะไม่ เดือดร้อนวุ่นวายเพราะอะไรเพราะ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างออกออกไปจากใจของเราทั้งหมดในหลักธรรมคำสอน แล้วก็เราก็สังเกตดูอีกต่างว่ามันจริงจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกต่างหาก เมื่อเราทำจิตใจให้สงบแล้วเราก็จะรู้ได้ด้วยตนเองว่ามันออกไปจากใจจริงๆออกไปจากความรู้สึกนึกคิดนี้จริงๆไปให้คะแนนคนนั้นไปให้คะแนนคนนี้ไปโกรธให้คนนั้นไปโกรธให้คนนี้ไปโลภเรื่อง อยากจะได้เรื่องนั้นอยากจะได้เรื่องนี้ โมโหให้คนนั้นโมโหให้ให้คนนี้รักคนนั้นรักคนนี้เกลียดคนนั้นชังคนนี้ มันออกไปจากใจทั้งหมดนะ เพราะนั้น ถ้าเมื่อเรามีสมาธิในจิตในใจแล้วเราจะเห็น บ่อของกิเลส ต้นตอของกิเลสโลภโลภโกรธหลง รักโลภโกรธหลงมันออกไปจากใจทั้งหมด เพราะนั้นเราจะชำระยังไงจะชำระใจ ให้บริสุทธิ์ ชำระยังไง จึงจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่เกลียดไม่ชัง ให้เป็นให้จิตใจ ให้อยู่ในความนิ่งความสงบ ไม่กระเพื่อม ไม่หวั่นไหว ในการจิตใจของเรา อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องหาวิธีกรรมวิธีการ ปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของเรานะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์นะ และก็วันนี้หลวงพ่อเองก็คงจะไม่ พูดอะไรมากศรัทธาญาติโยมก็ นั่งภาวนาหลวงพ่อไม่พานั่งนะวันนี้จะมีการ พูดกับพระจะให้พระ ซ้อมสวดมนต์ สักจะก่อนนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ต่อนนี้ไปก็คงไม่มีอะไรละมั้งเนาะวันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนจากนั้นก็เลิกกันแล้วนะพวกเรานะพวกศรัทธาญาติโยมนะ เลิกกลับไปก่อนหาที่พักก็ได้แต่ยังเหลือแต่พระสงฆ์นะพระสงฆ์จะมีการ พูดคุยกัน เพราะมันใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะ หลวงพ่อจะได้พูดกับพระสงฆ์ สักช่วงระยะหนึ่งให้ก็จึงค่อย เลิกลากันนะ ศรัทธาญาติโยมกลับไปก่อนก็ได้เนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา